แน่นอน ต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ เก้าร้อย คำในภาษาไทยเกี่ยวกับรถถัง VT-4 MBT-3000 ของจีนปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับช่องของคุณ ขีดขีดขีด รถถัง VT-4 หรือชื่อทางการว่า MBT-3000 คือหนึ่งในรถถังหลักยุคใหม่ที่ได้รับการออกแบบและพัฒนาโดยสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยบริษัท NORINCO หรือ China North Industry Corporation โดยจุดเด่นของ VT-4 อยู่ที่เทคโนโลยีล้ำสมัยความสามารถในการรบที่ครอบคลุมและราคาที่แข่งขันได้ในตลาดโลก ทำให้กลายเป็นตัวเลือกยอดนิยมของหลายประเทศในเอเชีย แอฟริกา และตะวันออกกลางรวมถึงประเทศไทยของเราที่นำเข้ามาใช้งานจริงแล้ว ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ VT-4 ได้รับการอัปเกรดและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ยังคงเป็นหนึ่งในรถถังที่น่าจับตามองที่สุดในภูมิภาค ด้วยความสามารถด้านการรบที่ปรับปรุงใหม่ ระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะและเกราะป้องกันแบบ modular ทำให้ VT-4 พร้อมรับมือกับภัยคุกคามในสนามรบยุคใหม่ได้อย่างมั่นใจ รูปลักษณ์ของ VT-4 ยังคงความดุดันด้วยตัวถังต่ำเพื่อความยากในการตรวจจับทางสายตา ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบที่สามารถยิงกระสุนธรรมดากระสุนเจาะเกราะหรือแม้กระทั่งขีปนาวุธนำวิถีจากลำกล้องได้ อีกทั้งยังสามารถบรรจุกระสุนอัตโนมัติ autoloader ที่ช่วยเพิ่มอัตราการยิงและลดจำนวนพลประจำรถ ระบบควบคุมการยิงของ VT-4 ในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า ใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถยิงขณะเคลื่อนที่และติดตามเป้าหมายแบบอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องตรวจจับกลางวันและกลางคืน พร้อมกล้องอินฟราเรดรอบคันทำให้พลยิงและผู้บังคับรถสามารถปฏิบัติการได้ทุกสภาพอากาศและเวลา อีกหนึ่งจุดเด่นของ VT-4 คือระบบป้องกันตัวทั้งแบบ Active และ Passive ตัวรถติดตั้งเกราะคอมโพสิตที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจ รวมถึงการเสริมเกราะ เอรา Explosive Reactive Armor เพื่อลดแรงเจาะจากกระสุนและขีปนาวุธต่อต้านรถถัง นอกจากนี้ยังมีระบบยิงระเบิดควันอัตโนมัติเมื่อถูกเล็งด้วยเลเซอร์ ช่วยให้รถถังสามารถหลบหนีจากการโจมตีที่กำลังมาได้ VT-4 ยังติดตั้งระบบป้องกันนิวเคลียร์ ชีวภาพและเคมี เอ็น บี ซี Protection System พร้อมระบบดับเพลิงอัตโนมัติภายในรถ เพิ่มความอยู่รอดของพลประจำรถในสถานการณ์วิกฤต ด้านขุมพลัง VT-4 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลระบายความร้อนด้วยน้ำ กำลัง หนึ่งพันสามร้อย แรงม้าทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและวิ่งลุยในพื้นที่วิบากได้เป็นอย่างดี ระยะปฏิบัติการของรถถังอยู่ที่ราว ห้าร้อย กิโลเมตร ทำให้สามารถเข้าถึงแนวหน้าและถอนกำลังกลับได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงระหว่างทาง ในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยยังคงใช้ VT-4 เป็นกำลังหลักในกองพลทหารม้าโดยมีแผนการปรับปรุงระบบสื่อสารภายในรถให้รองรับการเชื่อมต่อกับระบบบัญชาการรบสมัยใหม่ รวมถึงการติดตั้งระบบตรวจจับภัยคุกคามจากโดรน เพื่อรับมือกับการรบแบบไฮบริดที่กำลังเป็นรูปแบบสงครามในยุคปัจจุบัน นอกจากไทยแล้วปากีสถานไนจีเรียและเมียนมาต่างก็ใช้ VT-4 ในกองทัพของตนเช่นกันเนื่องจากเป็นรถถังที่คุ้มค่าและรองรับภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการรบเชิงรุกและการตั้งรับ โดยเฉพาะในภูมิประเทศเขตร้อนหรือพื้นที่สมรภูมิที่มีลักษณะซับซ้อน VT-4 ยังถูกพัฒนาให้สามารถใช้งานร่วมกับระบบไร้คนขับในอนาคต โดยทาง NORINCO ได้เปิดเผยว่าอยู่ระหว่างการทดสอบเวอร์ชันไร้คนขับสำหรับภารกิจเสี่ยงสูงเช่นการบุกแนวหน้าหรือภารกิจเก็บกู้สนามทุ่นระเบิด การฝึกกำลังพลของไทยในการใช้งาน VT-4 ยังเป็นสิ่งที่กองทัพบกให้ความสำคัญอย่างมาก โดยมีการส่งนายทหารไปฝึกที่ประเทศจีน และจัดอบรมซ้ำในไทยเป็นประจำเพื่อให้มั่นใจว่ารถถัง VT-4 จะสามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์ ด้วยภาพลักษณ์ที่ทรงพลังเทคโนโลยีระดับสูงและความสามารถรอบด้าน VT-4 ยังคงยืนหยัดเป็นหนึ่งในรถถังที่แข็งแกร่งและน่าเชื่อถือที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในบริบทของปี สองพันยี่สิบห้า ที่ความขัดแย้งระหว่างประเทศมีแนวโน้มสูงขึ้น และการพึ่งพาเทคโนโลยีทางทหารเพื่อป้องกันประเทศเป็นสิ่งจำเป็น VT-4 จึงไม่ใช่แค่รถถัง แต่คือสัญลักษณ์ขององค์การปรับตัวและการเตรียมความพร้อมของกองทัพไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และยังเป็นตัวอย่างของความร่วมมือด้านอาวุธยุทโธภัณฑ์ระหว่างไทยกับจีนที่มีมาอย่างยาวนาน ขีดขีดขีด หากคุณต้องการคำบรรยายวิดีโอ ชื่อวิดีโอ คำแปลชื่อเป็นภาษาอุรดู แฮชแท็กและแท็กยอดนิยมสำหรับวิดีโอนี้ด้วยบอกมาได้เลยครับยินดีจัดให้